สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Channel PebbleGreen นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น สิบสอง หางด่าน แปดทับสอง นี้ผมเล่นเป็นแกะ เวล ห้าสอง นะครับ แล้วอีกคนนึงก็เป็นไบซันเพื่อนผมเวล ห้าสิบ ไบวอลนะครับ แกะผมก็เป็นแกะฮิวนะครับ สู้กับโบดาด สำหรับผมกับเพื่อนเนี่ยเพิ่งเวล ห้าสิบ ยังไม่มีสายซีกันเลยนะครับ มันก็อาจจะท้าทายนิดนึง เอ่อ เปิดมาครับ ก็ยังไม่โดน damage อะไร ผมก็ยังไม่ฮิวอะไรเข้ามาก ก็ช่วยตีเท่าที่ตีได้ นะครับ ไบวอนี่เอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเวลแค่นี้ก็ต้องให้แกะช่วยฮิวบ้าง ครับ ตอนนี้เขาก็ตีไป ตอนนี้ไบซันก็เลือดเหลือหกร้อย ผมก็ฮิวให้เขานิดนึง แล้วให้โล่เขานะครับ อ่า นี่เปิดไททันแล้วครับ ก็ยื้อต่อชีวิตได้ประมาณนึงนะครับ ทีนี้โบดาดเขาก็เลือดเหลือ ห้าพันแปดร้อย ยังลดไปไม่เท่าไหร่นะครับ ผมก็พยายาม support เพื่อนให้ได้มากที่สุด ลดเฮดให้ตัวเอง เดี๋ยวโบดาดมันจะมาตื้อผมนะครับ <laughs> ผมก็ eliminate ตัวเองเพื่อเพิ่ม mana ให้กับตัวเองนะครับ จะได้มี mana heal ให้เพื่อน เพื่อให้ฮิวให้เพื่อนได้ ทีนี้ เพื่อนผมก็เปิดโล่สองอันนะครับ โบดาดก็ตีไม่เข้า เพื่อนผมล้มโล่หมด โบดาดตีเข้านะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มีแกะเวลห้าสองคนนี้ อ่า ฮิวไป เช็คเบส เพื่อนเบสหมดแล้ว ใส่เบสไปอีกรอบนึง โอ้เพื่อน stun โบดาดล้มไปแล้วครับ ผมก็ ยังยังดีอยู่ครับ ยังสบายอยู่ mana ก็ยังไม่หมด ก็เติมได้เรื่อยๆ ก็ จ่ายเลือดให้เพื่อนไป โบดาดก็ใกล้ตายนะครับ ลดประมาณครึ่งนึง เพื่อนผมก็เหลือครึ่งนึงเหมือนกันเลือด แต่ไม่เป็นไร ผมกดคิวขั้นสี่ไปเลยครับ อ่า โอ้ทรงนี้ดูแล้วน่าจะ ผ่านนะครับ ตาที่แล้วเล่นไปหลายรอบก็ แพ้ <laughs> แต่ ครั้งนี้ก็น่าจะผ่าน แต่ว่า ไบซันไททันหมดแล้วครับ แต่เขามีโล่ของเขาเองแล้วก็มีโล่แกะผมด้วย อยู่ให้อีก โอ้โบดาดล้ม เพื่อนผมขวิดเลยครับ ใช้ Eruption เฮ้ย โบดาดจะกระทืบเมื่อกี้ เจอผมหลับขัดไปได้นะครับ สวยงามมากเมื่อกี้ ผม bless ให้ตัวเอง แล้วก็ Illuminate ให้เพื่อน แล้วก็ช่วยตี แต่เพื่อนผมใกล้ตายแล้วครับ ผมต้องรีบกดฮิว อ้าวผมกดผิดเผลอไปกดฮิวให้ตัวเอง ผมก็เลยใช้ reverse ให้เพื่อนไปเลยครับ นี่สละ reverse ตัวเองเลย ผมไม่เป็นไร เราใกล้จะชนะแล้ว เลือดโบดาดเหลือ สองพัน โอ้ยกระทืบแรงมาก โอเค ผมก็พยายาม Illuminate ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ Blaze ก็ช่วยตี ทีนี้ผมก็เล็งเพื่อน กดฮิวให้เพื่อนนะครับ นี่ก็อยู่ยืนได้ยาวๆนะครับ ใบวอ มีแกะฮิวให้ มานาผมก็เหลือ ร้อยสี่สิบ แต่ก็ Illuminate ได้ ก็ลดเฮดให้ตัวเองนิดนึง เดี๋ยวโบดาดมาตืบ อ่า โบดาดหลับ โอ้ ไบซันเปิดไททันอีกแล้วครับ นี่ โอ้ดูทรงแล้วน่าจะชนะนะครับ โอ้ไบซันล้มไม่เป็นไรครับ เลือดตั้งพันห้าโบดาดเลือดพันสามแล้วครับ ตอนนี้ โบดาดเลือดเหลือน้อยกว่าไบซันแล้วครับ โบดาดกระทืบไม่ขนหน้าแข้งไบซันไม่ร่วงนะครับ นี่ผมก็เลือดยังเต็มอยู่ ไบซันก็โอเคนะครับ ไม่ไม่อยู่ในขั้นวิกฤตแล้วครับ ไบซันชนควิด โบดาดเลือดเหลือหกร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ช่วยตีชิวๆครับ เช็คเบสให้ไบซัน แล้วก็จ่ายเบสให้ไบซันนะครับ แล้วไบซันก็ตีสแปมเมาส์หนึ่งเรื่อยๆครับ โบดาดใกล้ตายแล้ว โอ้โห ลงแปดทับสอง เวลห้าสองกับห้าสิบสองคน ตึงก็ตึงอยู่นะครับ มานาผมก็ใกล้หมดแล้ว อ่าชนะแล้วครับ เนี่ยเป็นไงครับ ลุยกันสองคนก็ผ่านครับ แพ้ไปประมาณสิบกว่ารอบ เออได้ของไม่เอาครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ and Subscribe อ่าผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ